สวัสดีครับ วันนี้จะพาเข้ามาชมเที่ยวสวน องุ่น ไร่องุ่นณกานดา จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีห่างจากโรบินสันประมาณสัก 5 นาทีถึงไร่องุ่นครับผมเชิญชวน มาเที่ยวชมสวนองุ่น วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่ององุ่นให้ฟังกันนิดนึง องุ่นพันธุ์ที่เห็นตอนนี้คือองุ่นพันธุ์สกาลอตต้านะฮะจากประเทศอิสราเอลซึ่งเป็นองุ่นที่นำเข้าจาก ต่างประเทศนะครับ ซึ่งสามารถปลูกในประเทศไทยเราได้ ซึ่งอากาศร้อนชื้นนะครับผม ที่เห็นสภาพเป็นอย่างนี้นะครับผม องุ่น เขา กำลังโตแล้วก็ ทีแรกเลยนะครับเขาก็จะเป็นประมาณเท่านี้อธิบายก่อนทีแรกเขาจะเล็กๆเท่านี้นะครับผมพอเล็กๆเท่านี้เขาจะแน่นมากเราก็จะใช้กรรไกรนะครับตัดแต่งกิ่งลูกที่ไม่ต้องการออกเป็นบางส่วน อย่างเช่นพวงนี้มีประมาณสัก100 ลูก เราก็จะซอยหรือตัดองุ่นออกให้เหลือประมาณสัก60 ลูกประมาณ 60% ให้เหลือ นะครับมันก็จะออกมาเป็นสภาพอย่างนี้ นะครับเพื่อให้อากาศถ่ายเทในลูกองุ่นได้ดีมากอย่างเงี้ยครับมันก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามา การดูแลรักษาก็จะเน้นเรื่องเชื้อราต่างๆ ไม่ว่าราสนิมราน้ำค้าง ราใบจุดราด่าง แล้วก็เรื่องเพลี้ยไฟนะครับ เพลี้ยไก่แจ้ หรือเพลี้ยหอยนะครับเราก็จะดูแลช่วงเดือนแรกๆนะครับ30 วันแรกถึง 45 วันแรกนะครับทั้งหมดใช้เวลา 5 เดือนถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับหลังจาก 45 วันไปเสร็จปุ๊บเราจะหยุดใช้สารเคมี 100% นะครับต้องบอกว่า 100% นะครับเพราะว่า เราจะต้องบริโภคเขาแล้วนะครับผม ก็จะใช้เป็นพวกชีวภาพหรือ น้ำส้มสายชูยาเส้นเหล้าขาวนะครับซึ่งเราต้องหมักมีกระบวนการหมักของเขาแล้วก็มาเจือจางกับน้ำแล้วก็พ่น เข้าไปตอนที่เขาโตแล้วนะครับหลังจาก 45 วันนะครับผมก็มาดูพวงนะครับตามมาครับผมก็จะเป็นประมาณเท่านี้ ครับผม อันนี้ก็จะถือว่าสมบูรณ์ใบเนี่ยครับถ้ามันแดดมันบังแดดแดดลงไม่ถึงก็เด็ดออกนะครับเพื่อให้แดดส่องลงมาผ่านให้ข้างล่างเรามีแสงแดดต้นองุ่นได้รับแสงแดดลูกองุ่นได้รับแสงแดดนะครับผม หลังจาก นี้ต่อไปเราก็จะดูแลเรื่องปุ๋ยขี้วัวแล้วก็ปุ๋ย สูตรเสมอๆนะครับทางดินแล้วก็น้ำให้สม่ำเสมอนะครับอย่างที่เห็นนะครับผม เราก็จะดูแลทางโคนส่วนทางใบเราก็จะฉีดพวกฮอร์โมนให้ไปนะครับฮอร์โมนต้องเป็นฮอร์โมนที่เราทำเองขึ้นมาโดยที่ไม่มีส่วนผสมที่ทำให้เป็นคราบอย่างเช่นจะมาใช้ไข่เพื่อทำให้ ใบกินได้ใบต้นใบกินได้อะไรเงี้ยไข่เนี่ยไม่แนะนำเพราะว่าเขาจะเป็นคราบพอพ่นมาเสร็จปุ๊บคราบเขาจะติดกับลูกแล้วทำให้ลูกไม่สวยทำให้ลูกเป็นคราบแล้ว เราจะเข้าใจว่ามันเป็นคราบยานะครับผมไม่ควรใช้ ก็จะใช้ ตอนแรกๆ45วันแรกแค่นั้นเองครับหลังจากนั้นก็จะไม่ใช้แล้วครับผลผลิตที่เห็นติดเยอะๆอย่างนี้นะครับผมตอน เริ่มทำทีแรกนะครับผม ต้นองุ่นต้องสะสมอาหารนะครับโดยใช้ฮอร์โมนไข่นะครับทางดินแล้วก็ทางใบตอนสะสมอาหารนะครับแล้วก็ใช้05234ปุ๋ยทางใบทางโคนต้นก็8 24 24ฝังเข้าไปนะครับพร้อมกับขี้วัว นะครับ ประมาณสัก10วันครั้ง ก็ทั้งหมดก็1เดือนเต็มก็3ครั้งครับถึงจะตัดแต่งกิ่งแล้วลูกเขาจะออกมาดกและสวยงามอย่างนี้ครับผม ครับคลิปนี้ก็ ถือว่าเป็นคลิปแรกที่
แล้ว
ขอบนี้เป็นขอบแรกนะครับที่เราทำองุ่นขึ้นมานะเป็นขอบแรกหมายถึงครั้งแรกของการออกลูกของเขาครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีนะครับก็รอไปอีกตอนนี้ได้1เดือนกับ45วันนี้จะงดสารเคมีแล้วครับผม ก็รอไปอีกประมาณ2เดือนครึ่งก็เราก็จะเก็บเกี่ยวแล้วก็เอามาบริโภคครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้
แล้วไข่โลละเท่าไหร่คะ
เราตั้งราคาไว้อยู่ที่โลละกิโลละ300บาท นะครับต่อกิโลก็ถือว่า ไม่แพงนะครับกับการดูแลที่ผ่านมาเพราะหลังจากนี้ไปเราจะใช้ชีวภาพ 100% แล้วครับผม มันก็จะต้องดูแลบ่อย ชีวภาพต้องดูแลบ่อยๆนะครับถ้าสารเคมีจะเป็น7วันครั้ง10วันครั้ง นั่นคือสารเคมีแต่ถ้าชีวภาพก็ต้องประมาณสัก3วัน4วันต้องดูแลแล้วครับต้องจัดการเรื่องเพลี้ยไฟเรื่องแมลงกวนนะครับส่วนที่เห็นเป็นตรงนี้ก็คือตาข่ายนะครับเพื่อที่เอากันนกกันหนูกันแมลงที่จะ